เปิดนโยบายเด็ดของพรรคเพื่อไทยครับ นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างแรกเลยเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทครับ ตามด้วยค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทต่อวัน เงินเดือนปริญญาตรีเดือนละ 25,000 บาท ทั้งหมดนี้ภายในปี 2570 นะครับ รถไฟฟ้ากรุงเทพมหานคร 20 บาทตลอดสาย ขยายเส้นทางระบบรางทั่วประเทศครับ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทั่วไทยอันนี้เป็น ยกระดับมาจากโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ telemedicine เข้ามา ปรับลดราคาพลังงาน น้ำมัน ไฟฟ้าก๊าซทันทีครับ พักหนี้เกษตรกร 3 ปี เพิ่มรายได้เกษตรกร 3 เท่าภายในปี 2570 ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของครอบครัวไหนเนี่ยเงินเดือนรายได้นะครับ รวมกันไม่ถึง 20,000 บาท เติมเงินให้ไปอีก อย่างไรก็ตามครับ งานนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะได้ทำหรือไม่อย่างไร แล้วจะทำทันไหม เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศเลยครับว่าหลังจากที่มีรัฐบาลวันแรกเขาจะประกาศในการจัดตั้งทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเงื่อนไขโดยปกติทั่วไปนะครับ พอร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาเสร็จปุ๊บก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ เต็มที่ก็อยู่ได้ 2 ปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูว่าอะไรบ้างที่เขาจะประกาศว่าทำสำเร็จไม่สำเร็จอย่างไร แต่แน่นอนเนี่ยถ้าพรรคเพื่อไทยมาต้องได้แล้วครับเงินดิจิตอล 10,000 บาท